สินเชื่อส่วนบุคคลโปะยอดก่อนกำหนดทำได้หรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้นะครับโดยตัวไลน์เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้าครับครับสำหรับหัวข้อนะครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับสินเชื่อส่วนบุคคลครับที่เราเนี่ยสามารถโปะก่อนได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าโปะก่อนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันเนี่ยก็สามารถยื่นเรื่องขอกับสถาบันการเงินเนี่ยได้เลยนะครับโดยนะครับความพิเศษของตัวสินเชื่อส่วนบุคคลเลยนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับและเราเนี่ยไม่ใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลในการค้ำประกันแต่สิ่งที่แลกมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับที่หลายๆสถาบันการเงินเนี่ยจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้เราเนี่ยมีภาระที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยสูงเช่นกันนะครับทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วเราอยากโปะบางส่วนหรือว่าโปะแบบปิดยอดเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่ากับตัวสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับครับโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการจะโปะนะครับสามารถทำการโปะได้นะครับสำหรับตัวสินเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าเรานะครับจะต้องมาดูเงื่อนไขนะครับของการที่เราเนี่ยโปะด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่าเพราะบางสถาบันการเงินนะครับจะมีการระบุเลยนะครับว่าตัวสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเรามีระยะเวลาการผ่อนชำระสมมุตินะครับอยู่ที่6ปีแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปิดก่อนสัญญา3ปีเนี่ยเราจะต้องเสียค่าปรับเป็นวงเงินเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับครับอยากให้เพื่อนๆนะครับลองตรวจเช็คสัญญาดูก่อนนะครับมันก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับการโปะเนี่ยที่เราเนี่ยจะเสียดอกเบี้ยน้อยลงเพราะเราเนี่ยปิดยอดไปแล้วเนาะแต่เราเนี่ยอาจจะต้องจ่ายค่าปรับเนี่ยในบางครั้งนะครับค่าปรับเนี่ยอาจจะมีมูลค่าที่เทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเลยครับเพราะฉะนั้นในบางกรณีนะครับเราเนี่ยไม่โปะเนี่ยจะเป็นการดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเช็คกับทางสัญญาหรือว่าลองโทรไปสอบถามกับสถาบันการเงินก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีค่าปรับหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่มีค่าปรับนะครับในกรณีเนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถโปะได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากเพื่อนๆเนี่ยวางแผนทางการเงินก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาเงินไปโปะแล้วเนี่ยเราจะมีเงินมาหมุนเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับเพราะในบางครั้งนะครับการยื่นขอสินเชื่อใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ง่ายเลยนะครับเราเนี่ยอาจจะได้รับอนุมัติหรือไม่ได้รับอนุมัติก็ได้นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยวางแผนดีๆก่อนที่จะทำการโปะสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตามให้ตอบเนี่ยทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ